ฝันเรื่อยบ่ฝันดูบ่
ฝันซุคืนหลังจำบ่ได้ <laughs>
ว่าฝันซุคืนจำบ่ได้เฮาก็เอาตั้งแต่คืนที่เฮาจำได้
เออเมื่อคืนนี่ฝันว่าจะไปเก็บเห็ดกับอาบุตรยังว่า ที่แรก
ฝันเป็นเลขเป็นเบอร์อยู่ตัวน่ะฝันเก็บเห็ดแหมอาบุตรใด
เราได้สองดอกอาบุตรอาบุตรคูณนี่แหล้วเราตาย
อาบุตรใด เอาเรายังบ่ได้นี่เราตายแล้วบ่แม่นบ่
เราตายแล้ว
โอ้คนคนที่ฝันเกี่ยวตายแล้วไปเก็บเห็ดกับคนตายเนาะก็คืออาบุตรนี่ล่ะเนาะ
เออ เออ
บุตรคุณมิตรนั่นบ่
เออ
โอ้แล้ววันนี้เป็นใดบัดต่อ
ที่แรกเราได้สองดอกให้ข่อยน้ำแนวจะไปเก็บน้ำเหล้าเก็บไป
ได้สองดอก
เก็บไปเก็บไปบาดเนี่ยเต็มโพนหนึ่งได้เต็มกระตา
เห็ดอีหยัง
เฮ็ดละโงก
เห็ดละโงก
เออ
คือไปเกิดอยู่น้ำพ่นเนาะบ่จะเบิ่งผิดบ่ในฝันน่ะ
บ่โพนแห่งไหลไปเก็บหน้าตู้จานดีน่ะน้ำโพนอ้อมโพนเลี้ยงเออเห่ออยู่
ว่า
เมื่อรุ่นนี้
ปกติเห็ดละโงกนี่มันก็สิออกน้ำขี้ดินแต่ว่าคันเกิดน้ำพ่นมันสิเป็นเห็ดปวก
บ่ บ่
มันเบิ่งผิดบ่ในฝันคือเบิ่งดีแล้วบ่
เราตีนโพนนี่เรานาบจุจันดีเนี่ยเลี้ยงเออเห่อโอ้ยคันแม่นกูมานี่กูสิได้ดอกหนุ่มเนาะแต่เมื่อวานเนี่ยเทิงเฒ่าเทิงจุ่ม
ในฝันคิดน่ะ
เออแม่นตีนโพนนั่นล่ะเฮ็ดละโงกเหลียงเออเห่ออยู่บันดงปอก็ส่วนมาบาดนี่
บ่ไอ้ว่าคือจังเก็บอยู่อยู่ในบ้านเฮาพุ่นละติ
ปีนี้ เออคือจะมากับอาบุตรยังว่าอาบุตรเราก็ตายแล้วเนาะ
โอ
ได้เต็มกระตาบาดเฮาสิไปเก็บอีกนี่เฮ็ดจังได๋ทุ่งนาตุจานค่ำหั่นล่ะหน้าโน่นตุจานค่ำหั่นล่ะบ่ไปนะฮัดไปเก็บหน้าเฮ็ดจังได๋เต็มกระตาแล้ว
้ ครับ ไปจักคนไปสองคนเท่านั้น
เออไปสองคน
เคยฝันบ่นี่ฝันลักษณะนี้ฝันได้เกี่ยวกับได้เฮ็ดได้อีหาวจังซี่
ฝันเลี้ยวฝันเลี้ยฝันว่าได้ได้เฮ็ดนะ
บ่กันคันในลักษณะฝันรูปแบบนี้นี่เคยตีเป็นเลขเป็นเบอร์บ่บัดนี้ยาย
ฝันคิวแต่นั่นเสียหญ้าไปถึงแล้วยายวาดฟังนั่นได้เงินได้เงินบาทนี้พศสองพันห้าร้อยห้าสิบเก้าถือเบิดทั้งต้นทั้งรุ่นบาทนี้เขาบ่ขายซะ
โอ้ เขาบ่ขายให้
งวดนั้น เขาบ่ขายบ่มาขายเขาบ่ให้ขายเลยงวดนั้น
อืม
อีจุมก็บ่มาขายซั่น
มันถือเลขดังซะบ่หึเนาะ
คันรถสิถือยังว่ามันบ่เขาบ่เพิ่นบ่ให้ขายหั่นน่ะ
อืม
เพิ่นห้ามไว้ผู้ขายผู้ซื้อเขาก็บ่ซื้อผู้ขายก็บ่ขายงวดนั้นหันก็ได้อยู่สวนสองพันห้าร้อยห้าห้าสิบเอ็ด
งวดใดล่ะ
งวดนี้ล่ะ
งวดนี้บ่
เออได้
สองพันห้าร้อยห้าสิบเอ็ด
ได้อยู่สวนนั่น
ห้วยมันเข้าเลขดังเขาเจ้าเด้นั่นแหมหนึ่งห้าห้าหนึ่งแหม
นั่นน่ะ เลขดังแล้วเขาบ่ขายเนาะอีกองก็ยังว่ามันบ่ได้มาซื้อพี่โลดบ่อั้นจักเม็ดว่าซั่น
อืม โอ
อีถ้มก็มาซื้อพี่ล่ะซื้อเที่ยเที่ยนึงก็ได้เงินที่สองนี่มาซื้อกับเมียบักติ้ง
อืม
เขาโอนไปให้มันสิค่าโอนแพงบ่ให้งวดนี้มันถือกับเมียบักติ้งผู้ละห้าสิบบาทว่าซั่น
อืม
มันถือหน่อยค่าโอนเขาก็แพงเนาะ
อืม
เขาบ่ส่งให้บ่ได้งวดอันก่อนนี่เขาส่งไปให้อยู่อีจุ่มส่งไปให้อยู่ ซื้อบ่ได้เขามาพี้ล่ะบ่มีอั้นจักเที่ยแต่ว่ามื้อสิออกเขาจั่งมาขาย จั่งมา
โอ้
ออกจั่งวันที่สิบหกจั่งซี้มื้อนั้นเขาจะขาย วันที่หนึ่งสิมื้อนั้นจั่งขายหั้นนะ เขาบ่ขายที่เราไปซื้อเบิดเสี่ยงความฝันบ่แม่นเดะมื้อสิออกเขาจั่งซื้อจั่งขาย
เอาบัดนี้คันฝันเห็นเห็ดเห็นหยังจังซี่นี่แต่เก่าเลขมันเคยเปลี่ยนอีหยังเคยคันสมมุติว่าตีเป็นเลขเลขมันเคยถืออีหยัง
เห็ดมันก็เก้า โอ้ เห็ด เห็ดมันก็ตัวหอเนาะ
อ่า
เห็ดอิหยัง เห็ดห้าเห็ดหก
เฮ็ดห้าเฮ็ดหกซะบ่
เห็ดห้าเห็ดหกนั่นล่ะ
อ่าเฮ็ดห้าเฮ็ดหกห้าหกจังสิบ่ตีย้ายเป็นสี่หรือสิตีเป็นอีหยัง
คัน ตีเป็นจั่งใดแล้ว
อ่าแล้วบัดนี้ไปเก็บเห็ดไปเก็บสองคนนี่บัดนี้
ตียามใด <laughs> ติดจั่งไหนผู้ตายก็ตายแหล้วเนาะ อาวุธก็เก็บเห็ด
เออนั่นๆๆผู้ไปเก็บเห็ดผู้ตายตัวละเนาะ
ที่แรกเราได้สองจูมเห็ดละโงก
ตาย
โอ้ยข่อยนำแน่ก็ไปเก็บเอาญาติเอาเลย
บ่
เก็บมาหาโพ้นนี่เต็มกระตาซะแล้วบาดเทิงดอกเฒ่าดอกหนุ่ม
อา
<laughs> เต็มกระตา
อา
หน่วยเท่าคุนี่ล่ะ
อา
เท่านั้นล่ะกระตาเต็มโมกโกกบัดเฮาสิไปเก็บหน้าสิเอาหยังใส่ว่าซั่นละว่า
อืมๆๆ
<laughs> ฝันแต่เห็นได้เห็ดละโงกคืนนี่จักสิเฮ็ดจั่งใดผู้ใดตีเป็นว่าซั่น
เอฟซี
งวด
นี่ เอฟ ซี กำลังเบิ่งช่องอยู่นี่ตีเป็นเขาเจ้าว่าแต่ฝันให้เขาเจ้าตีรถบ่ยาก
โอ้ฝันว่าได้เห็ดละโงกเต็มกระตา ได้เงินเฮียนี่คิวงวดก่อนนี่งวดนี้จักสิคิวบ่คิวส
สามแปดตัวเลขแม่ตู้บุตรตาย
พ ศสองพันห้าร้อยห้าสิบเอ็ดแต่นี่ก็ได้อีกนะเดบัดนี่ห้าสิบเจ็ดอีก
ได้จักเหรียญแล้วแต่นี่มานี่
ได้สองเหรียญ
เนี่ยบ่เฮ็ดหยังตัวไปหาซองแต่เงินเหียตัวเดี๋ยวนี้
สองพัน เอ้ากลไปมันได้เนาะกลสวนไปได้อยู่นี่ก็สองเหรียญ
โอ้ไอ้ยามเฮาเฮ็ดสวนชาวสวนไปมันทังได้
เออ กุนนี่มันก็ได้เหรียญหนึ่งเอามาเบิ่ง
เหรียญแรกเป็นพศใดก็ว่าไหม
สองพันห้าร้อยห้าสิบเอ็ด
สองพันห้าร้อยห้าสิบเอ็ด
เออ
สำหรับเหรียญแรกเหรียญสองเลยบัด
เหรียญนั่นนี่สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด
สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ดอีกเป็นเหรียญบาทหรือเหรียญหยัง
เออ เป็นเหรียญบาทราชการ
เหรียญบาทรุ่นน้อยหรือรุ่นใหญ่
คุยกับเหรียญหน่อยนั่นล่ะราชการที่เก้านี่ล่ะ
โอ้
เลขเลขเจ็ดกับเลขหนึ่งตัวเดียวกันเด้
ราชการที่เก้า เออ
เลขเจ็ดกับเลขหนึ่งตัวเดียวกันอย่าลืมอืม
เดี๋ยวนี้ก็มีอยู่เงินเก็บไว้อยู่บัดมันเหียนั่นมันสิปนกันหลายมื้อนั่นล่ะอยู่นี่ก็ได้สองอยู่หันก็ได้เหรียญหนึ่งหั่น
อ่า คัน โอ้คันมันเปลี่ยนจังซี่บัดนี้เบิ่งสิสรุปให้ฟังบัดคันฝันจังซี่ฝันว่าเก็บเห็ดเก็บเฮาเก็บเห็ดละโงกอีหยังก็แล้วแต่เนี่ยเฮาไปได้เงินเหรียญแบบบาทเนี่ยคันเฮาสิซื้อเลขซื้อสามสองสองสามโลดเลขน่ะ
เรียกว่า จักแล้วบ่รู้จักตีเด้เข้าซื้อมาหลายงวดลองเนื้อหันก็ฝันว่าตูเนียมเอาเงินให้
เออ เออ
ใบซาวเอาแล่นลงมาหั้นแม่นอยู่วัดนำปู่หนา ปู่หนาก็ใหม่ใหม่วัดเลา
อืม
ตู่เนียมก็เรือนบ่ทันมีซานดอกแล่นลงมาเจ้าเอามาให้ข้อยหยังให้ซื้อนี่ล่ะว่าซั้นเงิน
น้องเข็นรถไปทางนู้นดิจ้ะ
บ่
ใบซาวกำไว้ก็สิแจ้งเดะนี่
อืม
ซื้อสองศูนย์ยี่สิบก็บ่เห็นมันถูก <laughs>
มันบ่เถียกยังว่าเนี่ยคันฝันลักษณะนี้ซื้อเลขเลขสองสามฝันว่าได้เก็บเห็ดเก็บหาวอิหยังก็แล้วแต่แล้วก็สิมาได้เหรียญนี่ก็ซื้อเลขเลขสองสาม สองสามสามสอง
บ่รู้จักเนาะก็ว่า
เออ
บ่ซื้อมาหลายงวดแล้ว
ซื้อเรื่องว่านี่เด้ออย่าพลาดเด้อ เป็นหยังก็ให้ซื้อเลขสองสามหูยักบ่ ซื้อน้ำข่อยข่อยซื้อแล้วเลขสองสามผู้ใดที่ฝันจังได้ข่อยซื้อสองสามอย่างเดียว
ได้อยู่สวนนั่นได้อยู่สวนนะ
บ้านเลขที่กู
เหยียบไปเหยียบมาแม่นเงินสลึงเดะหั้นนี่
บ่แล้วจ้ะ
นั่น เอาใหม่ใหม่อยู่
ตอนตอนที่ว่างูมันเข้าเข้าอยู่ข้างรถแม่นบ่บ้านเลขที่สิบอันยี่สิบสาม
หั้งแม่นพ.ศ. อั่น สองพันห้าร้อย
เลขรถน่ะสองเจ็ดสองมันออกสามเจ็ดสอง
ห้าสิบเจ็ดอันนั้น
แปลว่าเราจำดีแต่ที่สองพันห้าร้อยห้าสิบเอ็ดจากกับห้าสิบเจ็ดนี่
หามึงเปิดบ่จักแปลข่อยว่า ออกสามเจ็ดสองศูนย์
ห้าสิบเอ็ดห้าสิบเจ็ด
ห้าเจ็ดกับห้าห้า
กับบ้านมีกินตำบักหุ่ง
อ่า
ห้าเจ็ด ห้าสิบเอ็ด
ห้าเจ็ดกับห้าสิบเอ็ดเลขเจ็ดกับเลขหนึ่งตัวเดียวกันสรุปแล้วก็คือหาหนึ่ง
เออ เออ
เอ๊ะจังใดมันก็สิเป็นจังซี่
หนึ่งหานั่นแหละ
นั่นแหล้วบ่จักความซื้อก็ยังว่าเหยียบไปเหยียบมาอยู่แม่นเงินสลึงสวนนั่น
จังซี่ซั่นตั่ว
เออบัดนี้ก็ตีความฝันเห็ดที่เป็นซี่เด้อ เห็ดนี่เป็นหาแม่นบ่
เออ
คนตายเป็นศูนย์แม่นบ่
เออ
อือ อันนี้
อาบุตรนั่นล่ะเก็บนำอาบุตร
ก็หาศูนย์หาหนึ่งก็อยู่นี่ละ
ห้าศูนย์
บ่จักความตีแหล้วตีบ่
ห้าหนึ่งหกศูนย์
นะ
เป็น <laughs> อีโลดว่าคันบ่เป็นตัวเลขบ่ซื้อว่าซั้น
อ่า
เพิ่นเป็นตัวเลขมันโกงจั่งสิซื้อ ความฝันจั่งสิตีว่าจั่งใดว่าซั้นว่า
อืม
เก็บเห็ดมานี่ คุณยายได้เอามาเฮ็ดกินบ่
บ่ รู้เมียก่อนเห็ดเต็มกะตา
เอ้า
บ่
<laughs> มันก็สิแจ้งแล้วเนาะก็รู้เมีย
อืม บ่ เฮ็ดก็ยังบ่ได้ล้างจ้อย
ฮ้วย ล้างจั่งใดเต็มกะตาอยู่ยังคิดว่าสิไปเก็บอีกเอาหนังใส่
เออ
<laughs> ว่าอยู่
โอ้ยเนาะ
โคกนาตู่จานคำนั่นล่ะ
นี่นี่จะเตี้ยได้ไอเดียละเนี่ยยาย
อืม
โคกนาตู่จานคำนั่นล่ะบ่สิไปเก็บนั่น
รถสื่อตะไคร้มาแล้ว
อืม
ขึ้นไปแล้วเทิงหัวนาอาบุตรนั่นล่ะมีอาบุตรตั่วเนาะของนาเลา <laughs> นาตู่จานคำก็เทิงนาอาบุตรไปหั้น
ฮะ ครับ ทั้งห้อยพระบาทคุณบ่
โอ๊ย ทั้งห้อยบ่บาปหยังนาอาบุตรนาตุคูนนี่ก็ขึ้นไปก็นาตู่จานคำแม่นบ่ล่ะ ก็แม่นป่าโลดนั่นป่าเห็ดคักคักนั่นล่ะ
โอ้ อืม
คนทั้งหลายก็กินแต่หั้นล่ะ ยังว่าอีจ๋ามาเก็บ เก็บแล้วยังอยู่โพนหนึ่งไป โอ๊ย คันแม่นกูมานี่ลูกสิเต็มกะตาเนาะ หมู่เอิ้นย้านบ่ทันรถ
อืม
มื้อรุนนี่ยายไปเต็มโพน
อืม
แม่นเห็ดอั่น เห็ดอันนั้นเดะ เห็ดดำดำเห็ดถ่านน่ะ
เฮ็ดทาน
เออ เราบายมันก็ขาวเนาะ
อ่า
บายมาบายมาก็ดำมานี่เห็ดถ่านน่ะบายดำเดะ
เออ
ปีนขึ้นมันก็ขาวน่ะ พวกงุ่มๆนี่เต็มเทิน โอ๊ย เขาเอิ้นลูกกันมันก็มาโพนนี่
เห็นเฮ็ดทานน่ะมันขาวเราไปจับมันดำซั่นตั่ว
เออมันดำนั่นล่ะ
เออ
ไม่สิแม่นมันดำเราไปจับขาว
มันจะจับขาวมันงุ้มอยู่มันก็ดำนั่นเห็ดถ่านมือถูกดำโลด
เออเออ
อยู่เลาะแดนเลาะเฮาย่างไปบางหันเฮ็ดหน้างัวขึ้นหลายคือหยัง
อืม
บ่อึดยังว่า
ผมรู้แล้วว่าสิให้ เอฟ ซี ซื้อเลขหยัง อายุคุณยายนั่นล่ะ เท่าใดแล้วตอนนี้
เออเออแม่นแม่นแม่นบัดนี้
แปดสิบ
ฮอดแปดแล้วบ่ฮอดเดือนเกิดแล้วบ่
แปดสิบปีนี้ล่ะ
เจ็ดสิบเก้าก็มันออกไปแล้วนั่นเด้
เจ็ดสิบเก้าหรือแปดสิบสิแปดสิบแล้วล่ะ
แปดสิบปีนี่ล่ะ แปดสิบนี่ล่ะ ย่างเข้านี่ล่ะ บ่ทันเต็ม
โอ
เอาแสดงว่า
้
แสดงว่า
ก็ย่างเข้า
เจ็ดสิบเก้าบ่
เจ็ดสิบเก้ามันออกไปแล้ว
เจ็ดสิบเก้าออกแล้ว
อ๋อออกไม่ก็ได้ดิ
บัดนี้ บัดนี้ซื้อเก้าเจ็ดบัด
อ่า
แปดสิบฮอดก็ย่างเข้านี่ล่ะ
ซื้อกลับ อ่า
พ.ศ. เท่าใด ห้า หกสิบสี่บ่ปีนี้
ก่อนสิทายบ่บอกเราว่าเอาแต่เนื้อเด้อสิบอก
อ่า
ย่างเข้าฮอดย่างเข้านี่ล่ะหกสิบสี่นี่ล่ะ
ให้ยายได้น้ำหลายแต่เด้แต่บ่บอกก่อน
พ.ศ.
ฝันฝันวันหยัง
สองพันห้าร้อย มื้อนี้ฝันเมื่อคืนนี่
ฝันเมื่อคืนนี่เมื่อคืนวันหยังผม
มือขึ้นวันอาทิตย์เลยเนาะเอ้ยวันเสาร์วัน
คืนวันเสาร์
เออเมื่อคืนวันเสาร์วันเสาร์กับอ่าวันเจ็ดเด้วันเสาร์กับวันเจ็ดกำลังวันของของวันเสาร์นี่คือเจ็ด
เสาร์
ศุกร์
อ่า
วันศุกร์ วันเสาร์ วันที่เจ็ดแม่นบ่
ครับแล้วก็เดือนเดือนหยังพุ่ม
ฝันมา
เดือนนี้นะกุมภา
อ่า
กุมภาเดือนที่สอง
อ่าเดือนที่สองนั่นเท่าไรไปหลายๆอย่างสิจักอืดบ่เลขซื้อมีเงินบ่นะ
<laughs> เป็นหางวาว
มันก็สิมีเงิน
เออ
แม่นบ่
สิมีเงินชนะซั่นบ่ซื้อไปเบิด
เออ
ไปเบิ่งแหน่มื้อใดเลขออกผู้นั้นก็ว่าจั่งซี้ผู้นี้ว่าจั่งซี้มันสิมีเงินซื้อนำบ่เนาะ
เออ
ผู้นั้นก็ฝันจั่งซี้ผู้นี้ก็ว่าแต่ผู้สิเอามันสิใช้ซื้อนำบ่เนาะ
จั่งซั้นตั่ว อ่านี่ก็คือคำเว้าคำจาจากคุณยายฝันแม่นนะครับ ซึ่งพ่อพี่น้องเห็นเป็นตัวใดก็ลองวิเคราะห์คอมเมนต์กันมาใต้คลิปกันมานะครับ ซึ่งคุณยายก็ว่าหนึ่งห้าห้าเจ็ดไปจังซี่ล่ะครับก็ลองเอาไปวิเคราะห์เป็นแนวทางเบิ่งสำหรับคลิปนี้ก็จะขอจบการนำเสนอซ้ำนี้ครับ คลิปหน้าค่อยพ้อกันใหม่ครับ สวัสดีครับ